No. No.
สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม King of Fighter นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และแล้วเราก็ โชคดีนะครับเคาะ หามยามซวยนะครับ คือ เราเก็บ เพชรได้ 8,100 นะครับ เราก็จะมากดเล่นกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะว่า ผมในที่เนี้ยเห็นป่ะ เขาไม่สุ่มหนึ่งครั้งนะครับ โอเค กดไปเลย แต่กดเนี่ย มันเป็น ไพ่ มันไม่ใช่ตัวนะครับ อันนั้นออกมาเป็น นี่ กระจอก <laughs> โกซื้อตา ที่ใช้ในเกมอะไรอย่างเงี้ยนะ สุ่มแบบ10ครั้งนะครับ 900เดี๋ยวดูก่อนนะ เนี่ย ถ้าอันเนี้ยนะครับ สุ่มแล้วได้ชุด ได้ ชุดฤดูร้อนฤดูหนาวเนี่ย อันนี้ก็ดีนะ หรือว่าอันนี้จะเป็นสุ่มแล้วจะได้ไฟเตอร์นะครับ อันนี้ก็สุ่มดีนะครับ คือ สุ่มแล้วจะมีใส่ชุดอะแต่มันก็เป็นตัวในเกมอะแหละ เอาไหนดีว่า ผมจะ เลือกแล้วจะ เล่นอันนั้นอันเดียวเลยนะครับเนี่ยแต่เดี๋ยวดูก่อนนะดูตัวเรานะตัวเราก็ได้ตัวดีๆเยอะนะครับ ตัวผมเนี่ย ตอนนี้3ตัวเนี้ย เนี่ย3ตัวเนี้ยครับ เป็นตัวหลักเลยนะ
参ります。嬉しいでしょ？
เห็นป่ะ ตอนแรกเล่นตัวนี้นะครับโจ เราก็เล่นไปเรื่อยอ่ะ เนี่ยถ้าสุ่มนะครับ แล้วได้ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ผมลืมชื่อไปแล้ว แองเจิลเหรอ ตัวนี้เป็น ชุดว่ายน้ำนะครับรู้สึกว่ามีอยู่ตัวเดียว แล้วก็มีเทคเคนเข้ามานะ คือเล่นไปแล้วอะผมก็เซ็งนะ คือ มันไม่ได้จะเก่งเท่ากันอะ คือ มันก็เป็นอย่างนี้นะ โอเค เอานี้ละกัน ชุดว่ายน้ำนะครับกดเลย ดูว่าเราจะได้อะไรนะครับ ตัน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  โอ้โห เน่า กดไม้ อือหือ ว่าอันเนี้ยเราต้องการนะครับ ว้า นี่ได้ชุดว่ายน้ำ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ได้ไอตัวน้ำแข็งอ่ะ นี่ เห็นเปล่า ว้า ขอดูท่าก่อนนะครับ นี่ท่านในเกมเลยนะ ถ้าในเกมนี้ผมหมายถึงเกมแบบ ไฟเตอร์นะครับ แต่เล่นในนี้มันแบบว่า ยังไงยังไงอยู่อ่ะ <laughs> กดไปต่อดูดีว่าเราจะได้อะไรนะครับ มั่วไปอย่างนั้นน่ะ <laughs> โอ้โห มีสองตัวเหรอ มังกรอมตะเลี้ยว โอ้ตัวนี้ นี่สองตัวนี้นะครับ โอ้ยเราเพิ่งได้นะ ได้พ่อของเคียวนะครับ อือหือ บางทีผมก็กดโอ้ ไม่มีเลย อีกทีหนึ่ง ตาสุดท้าย มีคนเดียว ลุ้นงมงายอันงมงาย ได้ใหม่ครับ เย้ ลุ้นไอเทมไปสุ่มไอเทม อันนี้ก่อน6ครั้งไป กดเลย ตอนนี้เรา ลุ้นเงินเราหมดแล้วนะ โอ้โห ไม่มีอะไรครับ สุ่มไอเทมไม่เอา โอเค กด ตอนนี้เราสุ่มของที่ เป็น ใบให้เราลุ้นนะครับ อ๋ออันนี้สุ่มการ์ดนะ ปกินีการ์ดนะครับ อันนี้ผมเก็บไว้นานแล้ว โอ้โห สุ่มการ์ด นี่ก็การ์ด ว้า การ์ดตลอดเลย โฆษณาไอเทม กล่องสุ่มธาตุ พวกนี้มันจะ เป็นไอเทมนะครับ ผมก็เลยไม่กดไง ไปดูใหม่ก่อน ชุดว่ายน้ำด้วย ว้าว ว่าท่าจะเหมือนกับท่าธรรมดาหรือเปล่านะครับ คือท่ามันไม่ค่อยต่างกันหรอก โอเค พลังโจมตี fighter ทั้งหมดเพิ่มขึ้น 15 เปอร์ damage ที่ได้รับ จากการเผาไหม้ ลดลง 15 ก็คือ โดนไฟลดน้อยลงนะครับ คือเราต้องหาดูเองนะว่า เราจะใส่อะไรในรอบนี้นะครับ แค่นั้นเอง แต่คือแบบ ผมไม่ค่อยชอบอะนะ เพราะ ตัวหลักๆอะ มันจะดูดีกว่านะ เพราะว่าเนี่ย เพิ่มสีม่วงอีก 40% 50% อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย เห็นป่ะอันนี้เพิ่มอะไร เมื่อ HP มากกว่า 70 พลังโจมตี เพิ่มขึ้น 55 เปอร์นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวหลักเลย แล้วตัวเนี้ยไม่บอกสีด้วยนะ คือใส่ได้หมด อันเนี้ย ก็ใส่ได้หมดนะครับ แต่เพิ่ม พลังโจมตีแค่ 20% เกมนี้มันก็ จะมีประมาณนี้มั้ง เนี่ยครับ แล้ว เราดูตัวแล้ว แล้วต้องมาดู การ์ดที่เราใส่นะ เนี่ยครับ การ์ดที่เราใส่มันใส่อะไร เราก็ต้องมาอ่านดู เกมนี้มันก็สนุกนะ แต่ผมแบบไม่ชอบอ่ะ คือ เกม fighting แต่ก่อน เปลี่ยนมาอย่างนี้ เนี่ยครับ เห็นป่ะ การ์ดพิเศษ เพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จะสามารถ ใช้สเปชี่อะไรเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาอ่านดูนะครับ นี่พวกระดับ 5 ดาวนะ แล้วพวกเป็น 4 ดาวนี้ผมก็มีเยอะนะ นี่ 3 ดาว ส่วนนี้น่าจะเป็นของนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไงเนี่ย ผมขอจบเกมนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก่อน ขอกดอีกทิศอีกตาหนึ่ง <laughs> ว่า โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบเกมนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ